สวัสดีค่ะ สำเนียงบ้านสวนค่ะ มาเดินดูนาค่ะ น้ำเยอะอยู่ค่ะ โอเคเลย ไม่น่ามีปัญหาค่ะน้ำ เปิดน้ำใส่แล้วก็ มาดูว่ามีหญ้าขึ้นไหม หรือไม่ก็มีตรงไหนรั่วไหม มาเดินดู นี่ค่ะ น้ำเยอะเลยฝนตกเมื่อคืน ดีเลยค่ะ ตรงนี้ ทางน้ำออก โอเคค่ะ ดีนะมาตัดหญ้าไว้แล้วเราก็ได้เห็นว่าตรงไหนทางน้ำเข้าน้ำออกอะค่ะ ก็ต้องระวัง กลัวน้ำออกหมด ไม่มีปัญหาค่ะ ไม่มีรั่วไม่มีไหลไปทางไหน โอเคอยู่ ฝั่งนู้นเราก็ตัดหญ้าหมดแล้ว แล้วเราก็มองเห็นว่าไม่มีที่เล็ดลอดออก น้ำก็ไม่มีไหลออก เดี๋ยวถ้าตกอีก เราต้องมาปิดหน้าตรงนี้เพิ่มค่ะ เอาดินใส่เพิ่ม จะได้น้ำจะได้ไม่ออก เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ โอเคอยู่ มาเดินดูนา <laughs> ตากับยายจะได้สบายใจ ถ้าเขาอยู่เขาจะเดินดูทุกวันอะไรเงี้ยแต่พอดีเขาไม่ค่อยจะดีแล้วอะค่ะปวดแข้งปวดขา ก็เลยต้องเดินเองทำเองค่ะ เขาจะได้สบายใจว่า ข้าวเขาไม่มีปัญหาอะไร อือหือ ดูอันนี้ดิคงจะเปรี้ยวน่าดูเลยแดดออกน้ำโซลาร์เซลล์ก็ยังออกอยู่ค่ะ แต่ฝั่งนี้เราน้ำเยอะแล้วเราไม่ต้องใส่แต่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นให้เขาเยอะนิดหนึ่งเพราะว่าโคกเขายังสูงอยู่ พยายามปรับให้มันเท่ากัน นี่ค่ะฝนตกน้ำเยอะอยู่ค่ะ ฝั่งนี้ก็ปล่อยให้เขาไหลไป หญ้าจะได้ไม่ขึ้น โอเคเลยค่ะ เรียบร้อยดีค่ะ นาตรงนี้โอเคอยู่ มีความสุข ที่ได้ทำให้พ่อแม่ยิ้มได้ <laughs> เดินดูนาเขาก็ชื่นใจแล้วว่าเออเราสนใจ เราทำนาแล้วเราไม่ทิ้ง เราไม่ละทิ้ง เราเดินดูนา โอเคอยู่ค่ะ น้ำมี ฝนตกเมื่อคืนหนัก นี่ค่ะมีน้ำอยู่ค่ะ มาเดินดูนา ทางทิศใต้ค่ะ นาของน้องชาย อันนี้มีหน้าที่ทำเราก็ต้องทำต้องดูแล โอเคอยู่ค่ะ มีหญ้าขึ้น นิดหน่อยหญ้าแบบนี้ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเวลาน้ำมาแล้วเขาก็ตาย เพราะว่าไม้ไอ้หญ้าพวกนี้โดนน้ำมันจะตายเองค่ะ รู้สึกจะบางนิดหน่อยแต่ กอเขาใหญ่มากเลย ก็โอเคอยู่ค่ะ ไม่หนามาก ไม่เหมือนแถบนู้นแถบนู้นหนาหน่อย แต่ตรงนี้บางแต่ว่า เขากอเขาใหญ่ค่ะ นาบิ้งหนึ่งโอ้โหตรงนี้เป็นเนินนิดนึง สงสัยตอนที่เขา หว่านตอนที่เขาไถเขา ไม่โดน ไม่เป็นไรค่ะ นิดหน่อย มีน้ำขังประมาณนี้ก็โอเคค่ะ ดีก็ไม่มีเลย ถ้าไม่มีเลยนี่ตายแน่เลย <laughs> ไม่เป็นไร ยังสวยงามอยู่ค่ะ ฝั่งนี้จะติดคลอง ฝั่งนี้ยังไม่มีน้ำ ฝั่งนี้จะสูงนิดหนึ่ง ไม่มีปัญหาค่ะ โอเคอยู่ กอเบลอเบลอเลย <laughs> เขาบางแต่ว่ากอเขาใหญ่ ต้นใหญ่เขียวอยู่ ฝั่งนี้ก็สวยค่ะ ข้าวโอเคเลย บางหน่อยแต่ก็ ต้นเขาใหญ่ดีค่ะ ดื้อจังเลยน้องๆเนี่ย ไม่เป็นไร บางไม่เป็นไรค่ะ กอใหญ่มาก โอเคอยู่ เขียว มีน้ำเฉอะแฉะอยู่ค่ะ ฝนตกเมื่อคืนหนักด้วย ภาพโดยรวมก็โอเคค่ะ บางค่ะ แต่กอใหญ่มาก เนี่ยค่ะ โอเคเลยค่ะ สวยงามเลย ตรงไหนหนาเกินไปก็ไม่ดีค่ะ บางๆเขาก็ แตกกอใหญ่ ไม่มีปัญหาค่ะ แค่นี้ ปิ้งนี้มีหญ้าบ้างค่ะ แต่ข้าวเขาขึ้นกอสวยมากเลย เขียวกอใหญ่ๆ แต่หญ้าพวกนี้ไม่น่ามีปัญหาค่ะ เพราะถ้าน้ำใส่น้ำน้ำมาเขาก็ตาย หญ้าพวกนี้ไม่เป็นไร ยังไม่มีน้ำใส่เลยตรงนี้ โคกสูงนิดนึง พยายามใส่น้ำให้มันมาจากฝั่งนู้นนะ ให้มันไหลมาฝั่งนี้ แต่เมื่อกี้ตรงคลองตรงนู้นมันต่ำ ตรงนู้นค่ะมันต่ำ นาบิ้งยาวตรงนู้น โอเคค่ะ มีน้ำ มีตรงเนี้ยค่ะ บิ้งนี้กับบิ้งเนี้ยไม่มีน้ำ เดี๋ยวไปดูบิ้งนู้น แต่ภาพโดยรวมก็ยังโอเคค่ะ ยังสวยอยู่ ของน้องฝั่งนี้ดิ หว่านที่หลังข้าวยังไม่ขึ้นดีเลย มีแต่หญ้า ทำนาไม่ทันกัน แต่ของเราโอเคแล้วค่ะ ไม่ต้องหนามากประมาณนี้โอเค มีน้ำนิดหน่อยก็ ไม่น่ามีปัญหา หญ้าพวกนี้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพอน้ำมาเขาก็ ตาย เนี่ย ไม่เป็นไร อยู่ได้ โอเค ทีนี้เราทำนาปีแรกเราก็รู้แล้วว่าตรงไหนมันสูง ตรงไหนมันต่ำ เราก็จะพยายาม เอาให้มันเสมอ โอเคอยู่ค่ะ ข้าว สวยทุกที่ค่ะ เดินทุกที่ มีตรงนี้ค่ะ ยังไม่มีน้ำ กับตรงนู้นเมื่อกี้ที่ดูเมื่อกี้ ก็ โอเคค่ะ ข้าวเขาเป็นพืชที่ ทนอยู่แล้วค่ะ ขนาดเราไม่มีน้ำ เราเอาไม้เสียบ ปักเป็นรูๆแล้วก็เอามาดำเขายังรอดเลยค่ะ อันนี้เขาอยู่อย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะ โอเคแล้วล่ะ เราเคยทำนาแล้งกว่านี้ยังรอดเลย อันนี้ถือว่าโอเคค่ะ เนี่ยสวยงาม ตรงนี้โอเค ฝั่งนี้โอเคค่ะ น้ำมาถึงตรงนี้ละ มาถึงปลายนา ก็ เดี๋ยวถ้ามันเต็มฝั่งนี้เราก็จะเปิดให้มันไปฝั่งนู้น เพราะตรงนู้นมีมุมเปิดน้ำอยู่ โอเคอยู่ นี่ค่ะน้ำมาถึงนี่แล้ว <laughs> มองแล้วดีกว่าปีที่แล้วเยอะเลยอะ โอเคอยู่ ไม่มีปัญหา โอ้เมื่อก่อนนี้แล้งยังกับอะไรเนี่ย ทำนาก็ยาก สมัยนี้ทำนาง่ายจะตายไม่รอดให้มันรู้ไปสิ ไม่ได้ให้มันรู้ไปสิใช่ไหม <laughs> เทคโนโลยีมันเยอะ <laughs> โอ้ยสมุนเนาะ แต่ผักบุ้งนี่กำจัดยังไงก็ไม่หมดขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่เป็นไร ถ้าไม่ไหวเราก็ต้องพึ่งยาแต่ถ้าไม่เป็นไรมากเราก็ไม่ต้องยิงมัน ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ ปล่อยเขา ก็มาเดินดู ตาน้ำนิดนึงค่ะเพราะว่าที่เราปิดไปมันอยู่ไหม น้ำจะรั่วไหมอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยฝั่งนี้